จะพูดเรื่อง บ้านที่มีถนนพุ่งชนนะครับ บ้านที่มีถนนพุ่งชนโค้งฟันพุ่งชน หรือพุ่งตรงๆเข้ามาหรือทะแยงซ้ายทะแยงขวาเข้ามานะครับ ทางฮวงจุ้ยเนี่ยจะมีวิธีแก้อยู่หลายระบบนะครับ โดยส่วนมากแล้วเราจะวัดองศาก่อนว่าตรงนั้น ที่พุ่งเข้ามานั้นโค้งเข้ามาใส่นั้น ช่องลมพิฆาตตัวนั้น เป็นตัวดีหรือตัวร้ายนะครับ เมื่อเรารู้จักตัวองศาแล้วว่าหลีขี่ตัวที่พุ่งเข้ามานั้นเนี่ยเป็นดีหรือเป็นร้าย เราก็จัดการกับมันถูกนะครับถ้าเป็นดีก็ปล่อยไปนะครับแต่ถ้าเป็นร้ายนะครับ ถ้าเป็นร้ายเนี่ยโดยมากก็จะ ต้องมีตัวอะไรไปติดแก้หรือตั้งสิงโตไปแก้ หรือ ถ้าธรรมดาบ้านหลังไหนที่ ไม่ต้องการ ที่จะไป จัดบ้านให้มีสไตล์จีนมากนักเนี่ยก็อาจจะปลูกต้นไม้นะครับเขาก็จะปลูกต้นไม้อะไรกันนะครับ แต่ในทางฮวงจุ้ยนั้นเนี่ยมีอีกเด้งหนึ่งขึ้นไปคือบวกเข้าไปบวกความมงคลบวกวิธีการแก้ไขลงไปอีก ชุดหนึ่งก็คือ การ ติดวัตถุทางฮวงจุ้ยนะครับ การติดวัตถุทางฮวงจุ้ยนั้นเนี่ย จะต้องดูฤกษ์ติดนะครับ เพราะอะไรเพราะว่าผมยกตัวอย่างว่าตัวบ้านเราเนี่ย ทุกด้านเลยนะ ถ้าเราไม่รู้ฤกษ์ เราไม่ดูฤกษ์ติดนะครับหรือไปเอาฤกษ์วันธงชัยฤกษ์อะไร ฤกษ์มหามงคลในปฏิทินง่ายๆนั้นเนี่ยมันก็จะ มันง่ายนะครับใช่มันง่ายท่านหาง่ายแต่มันอาจจะใช้ไม่ได้ก็ได้ เพราะว่าบางฤกษ์กับบางทิศของบ้านท่านนั้นเนี่ยอาจจะมีตัวร้ายอยู่นะครับเพราะงั้นเราก็เลยจะต้องคัดเลือกเฉพาะในการติดตั้งวัตถุทางฮวงจุ้ยลงไป ต้องคัดเลือกเฉพาะในการติดตั้งวัตถุทางฮวงจุ้ยนั้นๆลงไปเช่น ถ้าทางแพร่งพุ่งมาทางสามแพร่งพุ่งมาทางโค้งฟันมาทางช่องลมระหว่างช่องตึก เบียดลมอัดเข้ามานั้น แล้วเราคำนวณแล้วว่ามันเป็นตัวร้ายนี่ เราก็จะต้องดูฤกษ์ในการแก้นะครับฤกษ์ในการแก้นั้น ก็แล้วแต่ท่านจะหาทางปฏิทินก็ได้แต่ บอกก่อนเลยว่ามันไม่ได้ดีกับทุกงานกับทุกองศาของบ้านนะครับ ก็เลยเป็นที่มาของบางทีติดตั้งไปแล้วมันไม่ได้ผล การติดตั้งวัตถุทางฮวงจุ้ยให้ได้ผลจะต้องมีฤกษ์ที่ถูกต้อง วัตถุทางฮวงจุ้ยนั้นจะต้อง อย่างน้อยๆต้องทำพิธีล้างมาหรือทำพิธีเบิกเนตรมานะครับอ่ะวันนี้ขายของเลย นำเสนอ โป๊ยข่วยตัวนี้นะครับโป๊ยข่วยตัวนี้ 3.6 นิ้ว3 นิ้ว 6 หุนนะครับ และ 6 นิ้วนะครับ และ 6 นิ้วนะครับ และ 6 นิ้ว และมีชิ้นใหญ่นะครับสำหรับบ้านใหญ่เลยนะครับ11 นิ้วครึ่งนะครับ11 นิ้ว 4 หุน3 นิ้ว 6 หุน3 นิ้ว 6 หุนเนี่ยท่านใช้ง่ายนะครับ ทุกชิ้นนะครับ ทำพิธี ทุกชิ้นจะคัดเลิก ให้ท่านไปติด ชิ้นต่อชิ้น ชิ้นต่อชิ้นนะครับ ชิ้นต่อชิ้นเลย คัดเลิกชิ้นต่อชิ้นเลยเพราะอะไรเพราะว่าการติดในบ้านของท่านนั้นเนี่ยแต่ละหลังนั้นเนี่ยองศาไม่เหมือนกัน องศาไม่เหมือนกันการใช้ฤกษ์ต่างกันนะครับ การใช้ฤกษ์กับของพวกนี้เนี่ยมันต้อง ทางฮวงจุ้ยเขาเรียกมันต้องเกิดพลังงานสั่นสะเทือน มันต้องกระแทกนะครับมันต้อง มีพลังงานที่ไปกระตุ้น ไม่ใช่ไปถึงก็เอาฤกษ์ที่แบบดีๆหน่อมแนมหน่อมแนมอย่างนั้นไม่ใช่นะครับเพราะงั้นการติดวัตถุทางฮวงจุ้ยจะต้องคัดเลือกประมาณนี้แล้วคัดให้ชิ้นต่อชิ้นนะครับ สวัสดีครับคุณสุภาพร นะครับเมื่อกี้วันนี้มีของมาโชว์มีของมา นำเสนอนะครับ ไซส์3 นิ้ว 6 หุนเนี่ยเป็นไซส์ที่ใช้ง่ายที่สุดแล้วนะครับติดได้ทุกที่แล้วก็จะมีฤกษ์เฉพาะให้ติดนะครับ จะมีฤกษ์เฉพาะให้ติดทุกอันเลยนะครับก็3 นิ้ว 6 หุนราคา789 บาทนะครับใครมีของเก่าอยู่แล้วออกฤกษ์งัดทิ้งให้ด้วย นะครับออกฤกษ์งัดทิ้งให้ด้วยเพราะอะไรเพราะว่า ท่านอาจจะไปติดเอาวันธงชัยที่ไม่ใช่เป็นวันที่ดี กับองศาของเรา อาจจะไม่ใช่วันที่ดีหรือเป็นวันที่อาจจะมาชงถูกตัวเรานะครับอันนี้ก็คือออกฤกษ์ แก้ของเก่าออกฤกษ์ติดของใหม่ สำหรับท่านที่แชทมาแล้ว ได้คำตอบกลับไปว่าค่าคัดฤกษ์ในการติดโป๊ยข่วย อันนี้เราเรียกโป๊ยข่วยนะครับก็คือ ตัวยันแปดทิศตัวอิมเอียงตัวนี้เป็นตัวปรับสภาพนะครับพุ่งปะทะเข้ามาร้ายปรับสภาพให้กลายเป็นดีตัวไซกาเกียมหรือสิงคาบดาบตัวนี้เนี่ยนะครับตัวนี้ไม่ใช่เสือนะเขาเรียกไซกาเกียมคือสิงคาบดาบ ดูจากแผงคอนะครับก็คือตัวป้องกันสิ่งชั่วร้ายบางคนทักเข้ามาบอกว่า ติดได้ไหม ขอฤกษ์ติดหน่อย ผมบอกว่าถ้าซื้อคนอื่นมาแล้ว ผมคัดฤกษ์ให้ได้ ผมคิดค่าฤกษ์ คิดค่าคัดฤกษ์ 3,000 บาท ติดค่าคัดฤกษ์ 3,000 บาท ต้องไปซื้อคนอื่นนะฮะ แต่ของผมมี ผมเลยว่าของผมมี ในเมื่อท่านไม่อุดหนุนผม ผมก็คิดค่าคัดฤกษ์ 3,000 บาท แต่ถ้าอุดหนุนผม 789 บาท มีฤกษ์ให้ทั้งสองอัน เลิกรื้ออันเก่าทิ้ง ปรับสภาพบ้าน ทำพิธีล้างบ้านสอนให้ด้วย โทรสอนเลยนะครับ โทรบอกส่งรูปภาพให้ด้วย แล้วให้อีกฤกษ์หนึ่งคือฤกษ์ติด เห็นไหมฮะ ก็ในเมื่อท่านไปซื้อคนอื่น ผมก็ต้องคิดค่าฤกษ์ตามปกติ แต่ถ้าในเมื่ออุดหนุนกัน เราก็พิเศษให้ พิเศษให้เป็นคนกันเองนะครับ คนจีนเขาถือแบบนี้แหละ เวลาเพื่อนบ้านไม่เคยคุยกัน เอาขนมมาฝาก เราต้องซื้อขนมคืนเขาต้องให้ดีกว่า หรือเทียบเท่า มันเป็นธรรมเนียมนะครับ เหมือนคนจีนโบราณเนี่ยเขาก็จะมองว่า ระบบคนจีนเหมือนเอาเปรียบ เหมือนสร้างบรรณาการ ผมพูด